ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ จะ มาบอกวิธีการนะครับในการเช่าโฮสต์ นะครับ แล้วก็เช่า โดเมนเนม นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับให้ทุกคนนะครับเข้าสู่ เว็บนะครับ Google นะครับ เว็บไซต์ Google นะครับ เมื่อพิมพ์เข้าเว็บไซต์ Google เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้ทำการพิมพ์ค้นหานะครับ ชื่อว่า HostAtom นะครับ H O S T นะครับ HostAtom นะครับ Host จากนั้นนะครับก็จะเห็นชื่อเว็บไซต์นะครับที่ชื่อว่า ดับเบิลยู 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 ดอท โฮสต์อะตอม ดอท คอม นี่นะครับ ให้ทำการคลิกได้เลยนะครับ ให้ทำการคลิกได้เลยนะครับ มันก็จะเข้าสู่ หน้าเว็บไซต์ของ HostAtom นะครับ เริ่มแรกนะครับในส่วนของเมนูนะครับ เมนูตัวแรกที่เห็นก็คือ Web Hosting นะครับ ตัว Web Hosting เนี่ยนะครับ เราก็จะทำการเลือกพื้นที่นะครับ โดยนำเมาส์มาเลือกเมนูแรกที่ชื่อว่า Web Hosting นะครับ จากนั้นก็จะ ทำการดูพื้นที่นะครับ โดยการเลือกเป็นแพ็กเกจที่ต้องการนะครับ ตัวแพ็กเกจแรกนะครับ ราคา หกร้อยเก้าสิบ บาทต่อ หนึ่ง ปีนะครับ ต่อ หนึ่ง ปี ความจุอยู่ที่ สี่ จิกนะครับ อยู่ที่ สี่ จิก ส่วนแพ็กเกจสองอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทต่อปีนะครับ ความจุอยู่ที่ แปด จิกนะครับ แพ็กเกจสาม หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ นะครับ สิบหก จิกนะครับ แล้วก็ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ สามสิบสอง จิกนะครับ นะครับ ส่วน สุดท้ายก็จะเป็น สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทต่อปีนะครับ หกสิบสี่ จิกนะครับ ถ้าถ้าเว็บไซต์ของเรานะครับ มี พื้นที่เว็บไซต์ไม่ค่อย เยอะนะครับ หรืออาจจะมี พอประมาณก็เลือกแค่ สี่ จิกก็เพียงพอนะครับ นะครับ แต่ถ้าจะแนะนำนะครับ ก็เช่าที่ แปด จิกนะครับ ที่ แปด จิก อันนี้ผมจะลอง ผมจะลองเลือกแบบแบบประหยัดกันแล้วกันนะครับ อยู่ที่ สี่ จิกนะครับ ผมก็เลือกกดสั่งซื้อครับ จากนั้นผมก็จะลอง พิมพ์ชื่อโดเมนเนมนะครับคำว่าโดเมนเนมก็คือชื่อเว็บไซต์ของเรานะครับ จะลองนะครับ ผมจะลองเป็น อาร์ตศรีลนา ดอท คอม นะครับ ผมจะตรวจสอบดูนะครับ ปรากฏว่าแสดงความยินดีนะครับ อาร์ตศรีลนา ดอท คอม นะครับ สามารถใช้ได้ นะครับ ถ้าผมใช้ ดอท คอม ผมก็ ก็สามารถเลือกเลือกได้เลยนะครับ แต่ถ้าเป็น ดอท เน็ต ก็เลือก ดอท เน็ต ตรงนี้ได้นะครับ หรือจะเป็นนามสกุลอื่นๆ ก็จะมีราคาบอกนะครับ ดอท org ดอท top อะไรต่างๆพวกนี้นะครับ สามารถเลือกได้ ทีนี้ผมผมต้องการตัวนี้แหละที่เป็น ดอท คอม นะครับ แล้วผมก็เลือก ดำเนินการต่อไป ทีนี้สิ่งที่เราได้เห็นเนี่ยนะครับ มันจะเป็นในส่วนที่บอกราคานะครับ การสรุปการสั่งซื้อ นะครับ ตัวนี้เขา สรุปในเรื่องของ ของเว็บโฮสติ้งก็คือ ตัวพื้นที่นะครับ เราเลือกเป็นแพ็กเกจหนึ่งนะฮะ เอส หนึ่ง นะฮะ หกร้อยเก้าสิบ บาท รวม แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ บวกอีก สี่สิบแปด บาทนะครับ เป็น เจ็ดร้อย สามสิบแปด บาท สามสิบ สตางค์นะครับ นะครับ ตัวนี้ถัดลงมาก็จะเลือกเป็น รายปีหรือ สอง ปี สาม ปีก็ได้นะครับ มันก็จะลดราคาลงนะครับ อันนี้เลือก หนึ่ง ปีนะครับ ส่วนระบบการจัดการควบคุมนะครับ หรือ hosting ตัวนี้ มันจะเป็น สอง ระบบให้เลือกครับ เป็นระบบการจัดการหลังบ้าน ของพื้นที่นะ อันนี้ของพื้นที่นะครับ ผมจะชอบ Plex ก็จะเป็นตัวใหม่นะครับ ผมก็จะชอบเลือกที่เป็นตัว Direct Admin นะครับ ผมก็จะเลือก Direct Admin นะครับ โอเค เสร็จแล้วก็กดดำเนินการต่อไปนะครับ ตัวนี้นะครับ การป้องกันอะไรต่างๆนะครับ เพิ่มอีก สองร้อย ต่อปีนะครับ ก็ไม่ต้องก็ได้นะครับ ส่วน ไอ ดี เอ็น นะครับ Language นะครับ เลือกภาษาได้นะครับ เลือกไทยก็ได้นะครับ เลือกไทยแล้วกดต่อไปนะครับ ทีนี้เขาจะสรุปรายการ ทั้ง host นะฮะ เนี่ย hosting ก็คือพื้นที่ ส่วนคำว่า domain name domain ก็จะเป็นชื่อแหละนะครับ สองรายการบวกกันนะครับ เป็น หนึ่งพันเก้าสิบ บาท รวม แวต เป็นอีก เจ็ดสิบหก บาท นะครับ รวมเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบหก นะครับ สามสิบ สตางค์นะครับ ก็ชำระเงินได้เลยนะครับกดชำระเงิน ทีนี้ในขั้นตอนนี้ ชื่อภาษาอังกฤษครับ เราก็พิมพ์ชื่อภาษาอังกฤษลงไป นะครับ สมมติผมจะลองพิมพ์นะครับนี่ครับ นะครับ แล้วก็นามสกุลนะครับ อีเมลสำคัญมากครับ อีเมลเนี่ย ต้องเป็นอีเมลที่เราสามารถ เข้าได้ปกตินะครับล็อกอินเข้าไปเช็คเมลอะไรต่างๆได้เพราะว่าการติดต่อกับบริษัทเนี่ยนะฮะเขาจะเราจะติดต่อผ่านทางอีเมล นะครับ เบอร์มือถือก็ใส่ได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ ชื่อหน่วยงานถ้ามีชื่อร้านค้านะครับก็ ก็สามารถพิมพ์ลงไปได้นะครับแต่ถ้าไม่ไม่ ไม่มีชื่อก็อาจจะพิมพ์ชื่อเราเป็นภาษาอังกฤษลงไปครับ ผมจะพิมพ์ชื่อผมนะครับ นี่นะครับที่อยู่ ก็เป็นภาษาอังกฤษเช่นเดียวกันนะครับ นะครับ ประมาณนี้นะครับที่อยู่ นะครับเป็นอำเภอจังหวัดนะครับพาสโค้ดนะครับ นะครับ จากนั้นก็ เมื่อพิมพ์ที่อยู่เรียบร้อยนะครับ สิ่งหนึ่งที่จะต้องใส่ก็คือตรงนี้ครับรหัสนะครับ รหัสความปลอดภัยตัวนี้จะเป็นจะเป็นสิ่งที่เราต้องตั้งเองขึ้นมานะครับ การการใส่รหัสตรงนี้มันจะต้องมีความสำคัญในตอนที่เราจะเข้าในส่วนของหลังบ้านที่เป็น ตัวเช็คดูพื้นที่นะครับต้องมีทั้งตัวพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กตัวเลขนะครับ ตัวนี้ครับ การเลือกชำระเงินนะครับผ่าน เอ ที เอ็ม หรือบัตรเครดิตก็ได้ นะครับ ผมเลือกเป็นแบบ credit card นะครับ ก็เช็คถูกนี่เรียบร้อยแล้ว กดยืนยันนะครับ สั่งซื้อได้เลยนะครับมันก็จะวิ่งไปที่หน้าบัตรเครดิตจากนั้นก็จะเพียงแค่รอนะครับ รอข้อมูลส่งมาทางอีเมลเราเมื่อเราชำระเงินเรียบร้อยแล้ว นะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับ อีกส่วนหนึ่งหากว่า เรามีเหตุ ต้องการติดต่อบริษัทด่วนนะครับ จะมีเบอร์โทรศัพท์อยู่ข้างบนนี้ครับติดต่อได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สาม สี่ หก หกนะครับ สามารถโทรติดต่อได้เลยนะครับ โอเคนะครับยังไงลองเข้าสมัครดูได้นะครับ นะครับ